สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนนะครับ คลิปนี้นะครับก็อยู่กับ หน้างานใหม่นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เป็นหน้างานไถนะครับ นี่มาเมื่อนี้นะครับ เป็นหน้างาน ดันดินปรับที่หน้านะครับ มาสองคันที่เขานะครับ นิวนะครับ สามจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ จอนเดียร์นะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะครับของเสียเต้ยนะครับ ช่วงนี้ก็งาน หลายนะครับ มีทั้งงาน ดันงานไถนะพี่น้องนะครับ มันก็ มากันแท้นะครับบริไทยพี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่นะครับ นี่เป็นหนางานบ่ไม่หนางานเหมาพี่น้องนะครับเป็นหนางานชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับ ได้แวบมา ลงมาไทย พี่น้องได้เบิ้งนะครับจะเข้านะครับ จากหาหกนาทีพี่น้องนะครับ มาชมความแรงนะครับของเจ้าจอนเดียนะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะครับห้าสิบแรงม้านะครับเทอร์โบนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ้งมือละ จะคลิปนะครับ ดันแบบว่าต้องลงหางเลยนะครับ <laughs> มือนี้ติด ฐานหกมานะครับบ่ได้ติดพันสี่มานะครับ ใบดันนะครับเจ็ดฟุตนะครับสองเมตรสิบนะครับ เป็นใบดันของรถใหญ่เลยนะครับ นี่ก็จะมั่งตรงนี้นะครับ ตรงเนินนี้ลงมานะครับนี่คือคล้ายๆมัน คุ้นขึ้นไว้บุกเถียงนะครับนี่ก็ มันก็เลยว่าจะมั่งให้มั่งไปเฮ็ดเป็นให้หน้าไปเลยนะครับ ดิน เป็นดินแข็งนะครับ ดันไล่ไหมนะครับ มารับชมต่อนะครับ งั้นก็พักให้มัน ลงหางก่อนนะครับ มาถ่ายตอนนั้นพี่น้องได้เบิ่งนะครับ โอ้ไงนะครับ หลังคานี่นะครับเป็นของ เอ็ม หกสอง นะครับ มีเพื่อนนะครับมันก็ถามมาอยู่นะครับว่า มักหลังคานะครับ <laughs> นี่เป็นของ เอ็ม หกสอง นะครับ ซื้อต่อจากอ่าเพื่อนมานะครับคือ เจ้าของ เอ็ม หกสอง เพิ่นติดตู้แอร์นะพี่น้องนะครับก็เลย ถอดออกขายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยว ฮอดมองโหดนะครับ มาถ่ายพี่น้องในเบิ้งนะอีกจะคลิปนะครับ